สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ Mentagram Shop นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูสินค้า Hyperice ในหมวด Vibration หรือว่าการสั่นนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยเดี๋ยวเริ่มต้นจากตัว HypersphereMINI นะครับตัวที่ผมถืออยู่นะฮะ HypersphereMINI ตัวนี้วิธีการเปิดใช้งานก็คือแค่กดปุ่ม Open ค้างไว้ประมาณ 3-5 วิจะมีแสงไฟขึ้นมานะครับวิธีการเปิดขึ้นก็คือกดเพิ่มไปทีละครั้งได้แรงสั่นสูงสุดถึง 3 ระดับนะครับถ้าจะปิดก็กดย้ำอีก 1 ครั้งใช้งานง่ายมากนะครับตัวนี้จะน้ำหนักเบาพกพาง่ายแน่นอนนะครับสรรพคุณของเขาเนี่ยคืออะไรอย่างแรกเลยสำหรับใครที่ออกกำลังกายหรือว่าต้องการเตรียมกล้ามเนื้อ วัสดุเขาถูกออกแบบมาอย่างแข็งแรงสามารถรับน้ำหนักทั้งตัวได้เลย ไม่ว่าจะนวดในส่วนต่างๆ หรือว่าในส่วนที่เราต้องการฟื้นฟู เพราะว่าแรงสั่นของเขาอะจะช่วยคลายกล้ามเนื้อที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราเจ็บหรือเราปวดได้ค่อนข้างดีนะครับประกอบกับน้ำหนักที่เบาพกพาง่ายของเขาเนี่ยก็บอกเลยว่าตัวนี้สามารถพกพาไปได้ทุกที่แน่นอนนะครับผม และอีก 2 ตัวเนี่ยคืออะไรในหมวดของ Viper นะครับเป็นสินค้าในด้านของ Vibration เหมือนกัน Viper เนี่ยตอนนี้เรามี 2 รุ่นนะครับก็คือ Viper 3 กับ Viper Go ต่างกันยังไงอย่างแรกเลย Viper 3 แน่นอนว่าตัวใหญ่กว่าก็จะถูกออกแบบมาให้เหมาะกับคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายที่ต้องการฟื้นฟูกล้ามเนื้อหรือว่าใช้ massage roller อยู่แล้ว แต่ตัวนี้มันจะดีอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีแรงสั่นเข้ามาด้วย ซึ่งก็จะช่วยเข้าถึงจุดของปัญหากล้ามเนื้อของเราได้ดีกว่า ตัวจะค่อนข้างใหญ่กว่ารุ่น Go ค่อนข้างชัดเจนนะครับรุ่น Go วิธีการทำงานเหมือนกันครับต่างกันแค่ไซส์ทั้ง 2 วัสดุเหมือนกันนะครับสามารถรับน้ำหนักได้ค่อนข้างสูง นั่งทับแล้วไม่มีพังแน่นอนนะครับแล้วก็สินค้า Hyperice ทุกชิ้นนะครับสามารถรับประกันได้สูงสุด 1 ปี มีปัญหาการใช้งานสามารถทักมาที่เพจ HypericeThailand หรือว่า Mentagram Shop ได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้นะฮะก็ขอแนะนำในหมวดของ Vibration ไว้เท่านี้สำหรับใครที่อยากรู้ว่าวิธีการทำงานของเขาคืออะไรใช้ยังไงช่วยยังไงได้บ้าง อยากรู้กับตัวเองว่าเฮ้ยประสบการณ์ของฉันจะเป็นยังไง ขอเรียนเชิญนะครับทุกคนมาทดลองสินค้าของเรานะครับที่ Mentagram Shop ทั้ง 3 สาขาเลยครับสาขาเมกะบางนาดิเอ็มโพเรียมชั้น 2 แล้วก็เซ็นทรัลปิ่นเกล้าชั้น 2 นะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วก็ขอฝากกับ Hyperice ในทุกสินค้ารายการเลยนะครับผมสวัสดีครับ